สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเลขสวยพารวยกันอีกแล้วนะคะ ในเช้าวันเสาร์แบบนี้เนาะก็ใกล้แล้วนะคะ ที่สลากกินแบ่งรัฐบาลของเราจะออกผล ก็ เอฟ ซี ท่านใดมีเลขเด็ดยังไงก็เม้นกันใต้คลิปได้เลยนะคะ ก็คลิปนี้ค่ะ แอดก็ได้มีแนวทางดีๆ มาฝากพี่ๆเพื่อนๆน้องๆกันเช่นเคยเลย ไม่ว่าจะเป็นของแม่จำเนียรนะคะ ของข้าวปั้นที่ เอฟ ซี ถามหากันมา กิ่งขนมปักกิ่งของแอดนิวต้นนะคะ แล้วก็ยังมีสำนักอื่นๆอีกมากมายเลย เดี๋ยวเราลองไปรับชมกันเนาะว่าจะมีสำนักอะไรกันบ้าง ก่อนอื่นค่ะ ทางช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูล เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ แล้วก็ทางช่องของเราไม่สนับสนุนการพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดด้วย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ เรามาดูแนวทางสำนักแรกกันเลยนะคะ จะเป็นของคู่โต๊ดนะคะ ของอาจารย์เสือคิม ก็อันนี้เป็นผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขานะคะ ก็หลุดไปพลาดไปไม่เป็นไรเนาะ ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะ คู่โต๊ดของอาจารย์เสือคิม ก็จะให้ แปดหนึ่ง สองหนึ่ง แปดห้า สองห้า แปดเก้า แล้วก็สองเก้านะคะ ก็อันนี้เป็นข้อมูลของอาจารย์เสือคิมนะคะ ถ้า เอฟ ซี ท่านใดชอบคู่ไหนนะคะ ก็ลองเม้นบอกแอดบ้างนะคะ เผื่อเรามีโชคมีลาภร่วมกัน ขอบคุณข้อมูลดีๆจากอาจารย์เสือคิมด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของอาจารย์หนุ่มเชียงใหม่ คำนวณสูตรใหม่เนาะ ก็อันนี้เป็นผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขา เข้าไปทั้งเลขล่างแล้วก็เลขบนเลย ส่วนแนวทางงวดนี้อาจารย์หนุ่มเชียงใหม่ค่ะ ก็จะให้ สี่หก แปดสาม แปดห้า แล้วก็ศูนย์เก้านะคะ ก็ไม่รู้ว่าแนวทางงวดนี้จะให้โชคให้ลาภเราหรือเปล่าเนาะ ก็ของเขาตัวเลขไม่เยอะเลยนะคะ ใครชื่นชอบก็แคปเก็บเป็นข้อมูลได้ ขอบคุณข้อมูลดีๆจากอาจารย์หนุ่มเชียงใหม่ด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของม่อนจิโร่ ก็อันนี้เป็นผลงานแนวทางงวดที่แล้วก็เข้าไปสำหรับ ศูนย์สาม แต่เขาระบุมาว่าเลขล่างแต่ไปออกเลขบนนะคะ แนวทางงวดนี้ค่ะ เรามาตามกันต่อเลย เด่นบนของเขาให้เลขเก้ากับเลขเจ็ด ก็สองตัวเลขบนก็คือเจ็ดห้ากับเจ็ดสี่นะคะ เจาะเลขสามตัวก็คือเก้าเจ็ดสี่ เก้าเจ็ดห้า เก้าหกเจ็ด แล้วก็เก้าหกห้า แนวทางเลขสองตัวค่ะ เลขเด่นให้เลขสองกับเลขห้า ตัวเจาะก็จะมีสองห้า แปดห้า แล้วก็สองแปดนะคะ เอฟ ซี ท่านใดเนาะติดตามของมอนชิโร่อยู่แอดก็นำข้อมูลมาแบ่งปันกันให้แล้ว ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของม้าวิ่ง แนวทางงวดนี้เรามาดู เลขเด่นบนของเขาเลยค่ะ ให้เลขเก้ากับเลขศูนย์ ตัวเจาะก็จะมีหกเก้า หกศูนย์ แล้วก็ศูนย์เก้านะคะ ก็ต่อมาค่ะ แนวทางเลขล่างนะคะ ก็ให้เลขเด่นตัวเดียวเลย คือเลขเก้ากับเลขศูนย์ เหมือนกับเลขบนเลย ตัวเจาะก็จะมีสองเก้า สองศูนย์ ศูนย์เก้า แล้วก็เก้าแปดนะคะ เจาะเลขสามตัวของเขาค่ะ จะมีหนึ่งหกเก้า สองหกเก้า สามหกเก้า สี่หกเก้า แล้วก็ห้าหกเก้านะคะ ก็ของมาวิ่งก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ ยังไงใครชื่นชอบอยู่ก็ตามได้นะคะ ไม่ชอบก็ผ่าน ขอบคุณข้อมูลดีๆจากม้าวิ่งด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของแม๊ว.แม๊ว.แม๊ว ก็อันนี้เป็นผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขา ก็หลุดไปพลาดไปไม่เป็นไรเนาะ แนวทางงวดนี้ค่ะของแม๊ว.แม๊ว.แม๊ว ก็เลขเด่นของเขาให้เลขห้า ตัวเจาะก็จะมีห้าเจ็ด ห้าแปด แล้วก็ห้าเก้านะคะ ก็ข้อมูลชุดนี้จะเป็นน้อยชุดนะคะ ใครชื่นชอบจะตามก็ได้เนาะเพียงแค่สามคู่ชุดเอง ขอบคุณข้อมูลดีๆจากแม๊ว.แม๊ว.แม๊วด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของกิ่งขนมปักกิ่ง ก็อันนี้เป็นผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขา ก็หลุดไปพลาดไปไม่เป็นไรเนาะ แนวทางงวดนี้ค่ะของกิ่งขนมปักกิ่ง เลขเด่นของเขาให้เลขหก เลขรองคือเลขสี่ ตัวเจาะสองตัวค่ะ จะมีหกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า เจาะเลขสามตัวค่ะ จะมีหนึ่งหกสอง หนึ่งหกสาม หนึ่งหกสี่ หนึ่งหกห้า เก้าหกสอง เก้าหกสาม เก้าหกสี่ เก้าหกห้า หนึ่งสี่สอง หนึ่งสี่สาม หนึ่งสี่สี่ หนึ่งสี่ห้า เก้าสี่สอง เก้าสี่สาม เก้าสี่สี่ แล้วก็เก้าสี่ห้านะคะ ก็อันนี้แอดเห็น เอฟ ซี ถามหากันมาแอดก็นำมาฝากแล้วนะคะ ขอบคุณข้อมูลดีๆจากกิ่งขนมปักกิ่งด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของอาจารย์สมหมายสอพิมพะ ผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขาก็เข้าไปสองตัวกลับนะคะ เขาให้เก้าสามสลากออกสามเก้า แนวทางงวดนี้ค่ะของอาจารย์สมหมายสอพิมพะ ตัวเจาะเด่นเลยคือให้หนึ่งสี่นะคะ เจาะรองก็คือหนึ่งห้ากับหนึ่งหกเนาะ ก็อันนี้เป็นข้อมูลชุดล่างนะคะ ก็เขาระบุพิกัดมาตัวเลขไม่เยอะเลยกับสามคู่ชุด ยังไงก็ขอบคุณของอ้ายหมายส.พิมพะด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของคู่โต๊ดบนล่างของผีเสื้อและดอกไม้ แนวทางงวดนี้ค่ะ ตัวเจาะของเขาก็จะให้ สองศูนย์ สี่ศูนย์ หนึ่งแปด สี่แปด ห้าแปด สองหก เก้าสอง เก้าศูนย์ เก้าห้า แล้วก็เก้าหกนะคะ ให้มาอยู่สิบคู่ชุดด้วยกัน ของเขาก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างเนาะ ยังไงก็ขอบคุณข้อมูลดีๆจากผีเสื้อและดอกไม้ด้วยค่ะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของยุทธนาพารวย ก็อันนี้เป็นผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขา ก็ถือว่าหลุดไปพลาดไปไม่เป็นไรเนาะ แนวทางงวดนี้ค่ะ เรามาดูตัวเลขเด่นบนกันก่อนเลยนะคะ ของเขาก็ให้เลขเจ็ด ตัวรองคือเลขสาม เจาะเลขสามตัวเน้นก็คือหกเจ็ดสามนะคะ สองตัวเลขรองคือศูนย์เจ็ดหก เจ็ดสองสี่ แล้วก็สามหกเก้านะคะ ส่วนเลขเด่นล่างค่ะนะคะ ให้เลขสอง เลขรองคือเลขเก้า เจาะเลขสองตัวค่ะ จะมีเจ็ดสาม เจ็ดหก หกสาม เจ็ดเก้า หกสอง เจ็ดสอง สองเก้า แล้วก็แปดเก้านะคะ ก็อันนี้ลองดูค่ะ ใครชื่นชอบผลงานของอาจารย์ยุทธนาอยู่ แอดก็นำข้อมูลมาฝากกันแล้ว ขอบคุณข้อมูลดีๆจากอาจารย์ยุทธนาด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของข้าวปั้นที่ เอฟ ซี ถามหากันมา อันนี้เป็นผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขา ก็หลุดไปพลาดไปไม่เป็นไรเนาะ แนวทางงวดนี้ค่ะ คู่โต๊ะสามตัวบนของแอดข้าวปั้น แอดก็นำมาฝากแล้ว ใครที่ชื่นชอบก็ลองแคปเก็บเป็นข้อมูลและแนวทางกันได้เนาะ ตัวเลขของเขาอาจจะค่อนข้างเยอะนิดนึงนะคะ ยังไงลองหาข้อมูลแนวทางเลขดับมาตัดเพื่อลดต้นทุนได้ ก็ขอบคุณข้อมูลดีๆจากข้าวปั้นด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของเทพบรรลือสูตรขั้นเทพ ผลงานแนวทางงวดที่แล้วเด่นล่างก็เข้าไปตรงๆเลยสำหรับเลขสามเก้านะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะ เด่นล่างของเทพบรรลือสูตรขั้นเทพ ของเขาแอดก็นำมาฝากแล้วก็จะมี หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้า สองสาม สองห้า สองเจ็ด สองแปด สองเก้า สามห้า สามเจ็ด สามแปด สามเก้า เจ็ดห้า เจ็ดแปด เจ็ดเก้า แปดห้า แปดเก้า แล้วก็เก้าห้านะคะ ก็ไม่รู้ว่าแนวทางงวดนี้ของเทพบรรลือจะให้เข้าดีเดินดีต่อไหมเนาะ ตัวเลขอาจจะเยอะนิดนึงนะคะ เอาไปเทียบชนกับสำนักดังต่างๆก็ได้ ขอบคุณข้อมูลดีๆจากเทพบรรลือสูตรขั้นเทพด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของแมงปอชุดเต็ม ก็อันนี้เป็นผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขานะคะ ก็ออกตัวกลับนั่นเอง หกสาม เขาให้ หกสามศูนย์ สลากออก หกศูนย์สาม สองตัวก็เข้าด้วยนะคะ แนวทางงวดนี้ค่ะ ชุดเต็มเลขบนแอดนำมาฝากกันแล้ว ก็ตัวเลขอาจจะเยอะนิดนึง ยังไงก็ลองแคปเก็บเป็นข้อมูลและแนวทางกันได้นะคะ สำหรับแมงปอ ยังไงก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ แนวทางของแอดนิวต้น ผลงานแนวทางงวดที่แล้วก็เข้าไปสำหรับ ศูนย์สาม ตรงๆเลย แนวทางงวดนี้ค่ะของแอดนิวต้นนะคะ เลขเด่นของเขาให้เลขสาม เลขเก้า เลขแปด แล้วก็เลขหก เจาะเลขสองตัวก็จะมี แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสาม แปดสี่ แปดห้า แปดเจ็ด นะคะ ตัวเน้นก็คือ แปดสาม นั่นเอง แล้วก็ตัวสีน้ำเงินค่ะ อันนี้จะเป็นคู่โต๊ดบนนะคะ ก็จะมี เก้าแปดหก แปดหก เก้าหก แล้วก็ เก้าแปด นะคะ ส่วนแนวทางเลขวิ่งค่ะ ก็จะให้เลขแปดกับเลขหกนะคะ ก็ใครชื่นชอบของแอดนิวต้นอยู่แอดก็นำมาฝากแล้วเห็น เอฟ ซี ถามหากันมาเนาะ ก็ขอบคุณของแอดนิวต้นด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของแม่จำเนียรนะคะ สิบเลขดังขายดีของเขา ก็อันนี้เป็นผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขาค่ะ ก็ถือว่าพลาดไปหลุดไปไม่เป็นไรเนาะ แนวทางงวดนี้ สิบเลขขายดีของเขาก็จะมี แปดเก้า สองแปด หกสี่ สองเก้า สองสี่ หกเจ็ด หกเก้า สองหก เจ็ดแปด แล้วก็ แปดหนึ่ง นะคะ ส่วนฝั่งขวาก็เป็นเลขวันสำคัญต่างๆเนาะ ยังไง เอฟ ซี ท่านใดชอบก็ลองแคปเก็บเป็นข้อมูลได้ ขอบคุณข้อมูลดีๆจากแม่จำเนียรด้วยนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข้อมูลชุดนี้เนาะเดี๋ยวช่วงบ่ายค่ะแอดจะทยอยลงข้อมูลที่เหลือให้นะคะถ้าใครไม่อยากพลาดรับชมก็อย่าลืมกดติดตามเนาะกดกระดิ่งด้วยนะคะคลิปนี้แอดก็ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้ากราบขอบพระคุณค่ะ